สวัสดีจ้า มา เข้ามาเดี๋ยวข่อย คือข่อยมาเนี่ยข่อยต้องตั้งหลักก่อนเดะเวลาข่อยสิเป็นแบบว่าคนลีลาจักหน่อยข่อยก็สิตั้งหลักในการเว้า เออ <laughs> ข่อยตั้งสติได้แล้วข่อยก็สิเว้า มาพร้อมแล้วบัดนี้ อ่า เพิ่นแต่งงานกัน แล้วก็อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนั่นแหละ แล้วก็ได้ลูกด้วยกันคนหนึ่งเด้ รู้สึกว่าข่อยถามอยู่ว่าผู้ชายนี่เพิ่นอายุเท่าใดผู้ชายผัวเพิ่นตอนนี้อายุสี่สิบหกปี ผู้หญิงอยู่ประมาณสามสิบแปดนี่ล่ะ แล้วก็ชีวิตเขาเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบปกติสุขพ่อแม่ลูกเลย แล้วก็ด้วยความที่ว่าอ่า อ่าผู้หญิงนี่เฮาเป็นคนไทยเนาะเฮาจะสอนลูกเฮาให้เว้าภาษาไทยนำก็สิเว้าไทยกับลูกแหน่ผัวก็สิเว้าภาษาผัวสิเว้าภาษาบ้านเพิ่นแหม ภาษาที่สามบ่แม่นภาษาอังกฤษแหละก็สิเว้าตัวเองก็สิเว้าไทยนำลูกตลอด แล้วก็ที่มันสิมีเหตุการณ์มาเว้าให้เราฟังก็คือเพิ่นไป ไปงานของเอเชียนี่ล่ะ จัดงานเพิ่นก็ไปไปเที่ยวกันพ่อแม่ลูกบัดเนี่ย ตอนที่ซื้ออาหารมาก็นั่ง ถ้าผู้ใดเมียฝรั่งเนาะเพิ่นก็จะรู้นะยามเราไปงานบางทีมันก็จะเป็นซุ้มให้เรานั่งโต๊ะที่ว่ากินอาหารเรียงกันหลายๆแหละก็บัดเนี่ยก็เลยเว้านำลูก คนก็นั่งมันก็มีทั้งฝรั่งมีทั้งคนแบบว่าหัวดำละบ่รู้ว่าเป็นฟิลิปปินส์เป็นลาวเป็นหยังซี้ล่ะก็หน้าคล้ายๆกัน ตัวเองน่ะก็เลยเว้าเว้าไทยกับลูก เลยมีพี่คนหนึ่งว่าซั่นเลาเลยทัก เอ้าคนไทยเหรอคะว่าซั่นเลาเลยว่าคนไทยค่ะว่าซั่นเออก็เลยแนะนำตัวพี่ชื่ออ่าพี่ชื่อนี้นะอ่าก็แนะนำนี่ว่าเออก็อยู่เมืองใดก็ถามกันแล้วเอ้าอยู่เมืองก็เอ้าอยู่เมืองเดียวกันจั่งซี้นะก็เลยที่จริงอะน้องเจ้าของเรื่องว่า เพิ่นบ่ได้อยากรู้จักคนไทยเดะจะว่าจะว่าหนูหยิ่งก็ว่านะพี่ว่าซั่นแต่ว่าหนูอะไม่อยากรู้จักใครหนูอยู่กับผัวก็คือมีความสุขดีอยู่แล้วว่าซั่นโตน้องนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเดะเพิ่นอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็มีปลูกผักปลูกหยังเล่นตามประสาจั่งซี้ล่ะก็โอเคผัวนี่ถามว่าผัวเฮ็ดงานหยังผัวนี่เขาเป็นช่างแหมเพิ่นก็บอกข้อยแต่ว่าเป็นช่างทำเป็นช่างอะไรว่าซั่นทำได้หมดว่าซั่นอือบัดนี้ก็ตอนแรกอะ ก็ คือแบบว่าน้องก็บ่ค่อยอยากคุยเท่าใดหรอกคนนี้ก็สิพยายามคุยพยายามคุยว่าเนี่ย พออั่น ผัวมา พี่คนนี้ก็เลยบอกว่าโอ๊ยแนะนำแฟนให้รู้จักหน่อยสิจั่งซี้นะก็เลยได้แนะนำอ้าวก็เลยรู้จักกันแล้วก็ว่าเขาเว้าภาษาได้เนาะเขาก็อ่าคุยแฟนแฟนน้องก็คุยตามมารยาท อ่ะ บัดเนี่ยก็ พอมื้อหนึ่งว่าก็แล้วงานก็แยกย้ายกันกลับ พอมื้อหนึ่ง คนนี้ล่ะ ขี่จักรยานมาจั่งใดบุตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านก็เลยเอ้าน้องอยู่บ้านหลังนี้เหรอว่าจั่งซี้ก็เลยอยู่บ้านนี้ซึ่งว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่ห่างจากบ้านพี่คนเนี้ย ประมาณจักสี่กิโลนี่ล่ะ ก็เลยว่า เอ้าบ้านพี่ก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็แล้วรู้จักไหมอ๋อรู้จักจั่งซี้จั่งซี้บัดนี้ ตั้งแต่มื้อนั้นมา แวะมาดูดูว่าซั่นแวะมาเล่นแล้วเจ้าของก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็เลยเออ บางทีเลาก็มาเล่นบางเทื่อเลาก็เอานั่นเอานี่มาให้จั่งซี้นะบัดนี้เริ่มอิหยังว่าติ เริ่มแบบว่าคนนี้อายุห้าสิบปีเดะ อันเนี้ยเริ่มแบบ ก๊อกน้ำพังอันนั้นอันนี้เสียก็คือบอกผัวเนี่ย ผัวของน้องเจ้าของเรื่องให้ไปซ่อมให้ อ่าด้วยความที่ก็ไปแล้วเพิ่นก็ให้เงินอยู่ให้นิดๆหน่อยๆมาก็จากถามกันนี่ก็เลยมารู้ว่า เลามาอยู่นี่อะโดนแล้วบัดนี้ผัวเลาตายแหม ผัวเลาอั่นตายหนีจาก เพิ่นก็เลย แต่ว่าแบบพี่อ่าคนนี้เลาก็เฮ็ดงานเลาก็เลยแบบว่าอยู่อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ด้วยเจ้าของแล้วนะ อืม นี่ก็เลยแบบว่า แล้วเลาบ่ได้ลูกกับฝรั่ง บัดนี้ก็สิมีเหตุอันเป็นนั่นเป็นนี่ดู๋ดู๋ ตอนแรกแรกอะผัวเจ้าของก็บ่ค่อยมักดอกว่ามาวุ่นวายแล้วก็มาดู๋มานี่แม่นว่าเลาจ้างไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ผัวก็บ่อยากไปแต่ว่าด้วยความที่ว่าเลาเขาขัดหนูไม่ได้อะพี่หนูก็ว่าเออไปช่วยเขาหน่อยเพราะว่าเขาก็มีค่าสินน้ำใจให้อยู่เขาก็บอกว่า อ่าแต่ก่อนหนูก็เคยถามนะว่าแต่ก่อนจ้างใครเขาก็บอกว่าจ้างอันนั้นนี่นี่นี่อย่างเงี้ยทีเนี้ยพอรู้จักกันเขาก็อยากให้แบบให้เรามีรายได้ อย่างงี้น่ะ อ่าก็เลยได้ไปทำให้เขาว่าซั่น อันเนี้ย มันมันมันมาเกิดเรื่องตอนที่ว่า น้องนี่กับผัวนี่เขาจะกลับไทยทุกปี แล้วก็ในการกลับนี่ ผู้ผู้หญิงนี่จะกลับก่อนเพราะว่าผัวยังต้องเฮ็ดงานเนาะแล้วผัวก็จะตามไปทีหลังซึ่งหลายคนน่ะ ที่เมียฝรั่งเราก็จะเป็นจั่งซี้ให้ผัวกลับเออเรากลับก่อนยิ่งเราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะตอนช่วงลูกปิดเทอมน่ะเราจะกลับก่อนพาลูกไปเที่ยวไทยแล้วผัวเคลียร์งานแล้ว บ่มีหยังเลยผัวก็จะสิตามไปจั่งซี้ตลอด ปีนี้เจ้าของก็ไป ตอนไปเออผัวก็ไปส่งสนามบินส่งหยังเรียบร้อยแล้วก็บ่มีปัญหาตอนสิไปก็บอกพี่คนนี้อยู่เดะว่าอ่า พี่หนูจะกลับไทยนะ แล้วก็อ้าวเหรอเลาก็ยังว่าฝากฝากซื้อของนั่นนี่แหน่เด้อจั่งซี้นะเพราะว่าตัวเลาน่ะบ่ได้กลับเดะเลาว่าเลาบ่ได้กลับไทยสามปีแล้วเอ้าก็ แต่ว่าเราก็บอกว่าเออทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวพี่จะหมั่นมาดูแลบ้านดูแลให้เอง ตัวเองก็เลยบอกว่าไม่ต้อง คือแบบเพิ่นก็เว้าซื่อผัวเพิ่นน่ะยังยังไม่ได้นั่นไปเดี๋ยวเขาจะตามหนูไปไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากจังซี่แล้วก็อ้าวเหรอจังซี่นะก็แล้วไปบัดนี้พอแต่เจ้าของกลับเจ้าของก็ไปก็ยังคุยกับผัวเป็นปกติอยู่แต่ว่าบัดเนี่ย ผัวก็จะแบบว่าเริ่มเริ่มแบบ หลังจากที่ไปอยู่ประมาณสี่มื้อผัวแบบว่าโทรไปนี่ก็ผัวก็บ่รับสายกลางคืน ก็ ติดต่อผัวก็ติดต่อเริ่มติดต่อยากเพราะตัวเองเพราะว่านี่ มันก็เป็นสิแปลกๆไหม แต่ว่ามันตัวเองน่ะ ก็เลยทักพี่คนนี้แหละว่า เอ๊ะผัวหนูอ่ะ อ่าทักไปเขาก็ไม่ตอบ ไม่อันนี้เหรอพี่ได้ผ่านไปทางบ้านหนูไหมจังซี้นะพี่ไปดูให้หนูหน่อยสิก็เลยว่าเออได้ได้แบบพี่จะไปดูให้ คือบัดพ่อมือใหม่ต่อมาเพิ่นก็ว่าเอ้าพี่ก็เห็นเขาก็ปกติดีนะจังซั่นจังซี้แหม อันนี้ก็แล้วไปตัวเองน่ะไปอยู่ไทยน่ะ ไปอยู่เป็นเดือนเลยเดะ ไปอยู่เกือบสองเดือนพอสิลูกไปเปิดเทอมเจ้าของก็มา บัดเนี่ย แต่ว่าปีนี่แหม ผัวบ่ได้ตามไปเดะบัดนี้ผัวว่า มีงานเข้ามางานด่วนผัวก็เลยบ่ได้ไปเออตัวเองก็บ่ได้ติดใจหยังเพราะว่าการพูดคุยก็ถึงผัวสิติดต่อยากแต่ว่าก็ติดต่อได้ผัวก็อ้างว่า คางานยากนำงานพอตัวเองก็กลับมาเดะบัด เพิ่นก็กลับมาเดนมาร์ก <laughs> เอ้า ข้อยคือบอกประเทศเออพอเพิ่นกลับมาเดนมาร์กบัดนี้ เพิ่นกลับมาแล้วก็ สังเกตว่า ผัวนี่บางเที่ยนี่ ตอนมันเลิกงานยามมื้อแลงผัวก็จะเริ่มหายไป ก็ จนว่ามีมื้อหนึ่งล่ะ ตัวเองน่ะ มีคนมาเว้าให้ฟังว่า เห็นผัวตัวเองอะ ไปอยู่แถวแบบซึ่งแถวแม่ใหญ่บ้านบ้านแม่ใหญ่นี่แหละเห็นไปประจำเออก็มาเว้าให้ฟังเจ้าของก็เลยพยายามเรียบเรียงถามผัวผัวก็เลยว่าบ่มีอิหยังฉันพอดีว่าฉันมีงานแถวนั้น ตัวเองก็เลยเว้าคำทาขึ้นเว้าซื่อๆน้องเจ้าของเรื่องว่าไม่ใช่ว่าไปหาพี่คือแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเดะแซวเล่นอ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไปหาพี่คนนี้เหรอจังซี้นะ อ่าเพราะว่าคือแบบแซวตั้งใจแซวผัวซี้ว่าพอเห็นว่ามีเอานั้นเอานี้มาซ่อมให้กันดีผัวหน้าเสียเลยไหมล่ะผัวก็สูน ผัวแบบว่าทำไมเธอถึงพูดประมาณว่าเธอทำไมเธอถึงพูดกับฉันแบบนี้เธอไม่ให้เกียรติฉันนะนี่เธอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงจังซี้นะเอ้า ตัวเองก็เลยงงปกติซึ่งเจ้าของอะสามารถเว้าเล่นกับผัวได้ บัดนี้ก็ ปึ๊บ ผัวบัดนี้ตั้งแต่มื้อนั้นมาผัวก็อยู่บ้านผัวบ่ไปไสบัดนี้แต่ว่าผัวสิเป็นหงุดหงิดแล้วก็เวลานั้นก็สิมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วผัวก็สิเดินไปคุยไกลๆย่างไปคุยไปเว้ากัน อยู่อยู่ทางนอกจั่งซี้แหมก็บ่รู้ว่าผัวคุยหยังแล้วผัวก็สิเข้ามาผัวก็สิแบบเข้าไปอยู่ในห้องแล้วก็เริ่มแบบว่ากับความสัมพันธ์กับเจ้าของก็เริ่มบ่มีเดะแต่กี้อะปกติพอตอนตัวเองรู้นี่ตัวเองมาแหย่ผัวมื้อนั้นเริ่มผิดปกติบัดนี้พี่คนนี้จากที่เลาเคยมาหาดู๋ๆเลาบ่มาเดะบัดนี้เลาเซามาตัวเองก็แปลกใจอยู่ตัวเองก็ว่าเอ้าเลาคือบ่มาหาปกติเลาต้องมาเล่นแต่ว่าก็คิดว่าเออก็ดีคือกันนะแต่บัดนี้พอพอตัวเองมาปะว่าผัวตัวเองก็เริ่มหายไปตอนแลงบางเทื่อนี่ตอนแลงผัวก็คันทางยุโรปมันก็บ่มืดง่ายเนาะก็ว่าสิไปย่างเล่นไปนี่จั่งซี้แหมขี่จักรยานไปเล่นแล้วผัวก็ไปโดนโดนจั่งซี้ก็บ่ก็บ่เอาโทรศัพท์ไปแต่ว่าตัวเองน่ะก็บ่ได้ค้นโทรศัพท์ผัวบัดนี้ผัวเราบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเราสิติดต่อผัวเราจั่งใดเราก็ติดต่อบ่ได้บ่รู้ว่าผัวไปทางใดเนาะผัวหายไปเทื่อละสองชั่วโมงผัวก็กลับมาจั่งซี้นะนี่ก็เลยแบบว่ามีความสงสัยมีมื้อหนึ่งก็เลยพอดีมีแบบว่าหมู่มาเล่นนำก็เลยบอกหมู่แล้วว่าคือเว้าให้หมู่ฟังเลยแต่ว่าหมู่นี่บ่แม่นคนไทยเดะหมู่เป็นฝรั่งเว้าให้หมู่ฟังว่าฉันสงสัยผัวฉันจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้นะหมู่ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันสิไปจอบให้ฉันสิฉันสิฉันสิไปจอบให้ตอนแรกอะว่าสิบ่ไปเออว่าสิให้หมู่ไปตัวเองก็เลยตัดสินใจว่าไปนำกันดีกว่าก็คือนั่งรถผู้หญิงคนนี้เขามีรถยนต์ก็ลองขี่ไปทางเรือนคนนี้แหมปรากฏว่าหมู่เจ้าเห็นบ่ไปเห็นจักรยานผัวจอดอยู่เรือนแม่ใหญ่อันนี้แหมอือแล้วก็บัดนี้อู้มันตอนแรกว่าสิบ่ลงผู้ฝรั่งน่ะเพิ่นก็เลยว่าเราลงไปเลยเราจะลงไปจะได้หายคาใจไปแหมหมู่เจ้าน้องน่ะว่าลงรถย่างเข้าไปในบ้านเลยไปส่องเบิ่งบ่เอิ้นเพราะว่ามันก็เป็นกระจกกระจกเนาะไปส่องเบิ่งบ่เอิ้นอืมก็เห็นแต่ว่าภาพที่เห็นน่ะก็คือบ่ได้เห็นเขานัวเนียกันดอกก็เห็นแบบเขานั่งแต่ว่าเขานั่งโซฟาตัวเดียวกันแล้วก็นั่งเบิ่งทีวีทีเนี้ยความเป็นเมียมันสูนก็เคาะกระจกหน้าต่างแหมเคาะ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 เขาหันมาเขาตกใจเขาเขาเขาแต่ว่าเขานั่งใกล้กันน่ะนั่งโซฟาตัวใกล้กันแต่ว่าความจริงอะถ้าเราไปบ้านคนอื่นเป็นบ้านเป็นไปเรือนแขกเราสิไปคุยกันเราก็ต้องนั่งเว้นระยะห่างเนาะบ่แม่นว่าไปนั่งโซฟาตัวเดียวกันมันเป็นโซฟาตัวยาวแต่ว่ามันมีตัวสั้นก็มีแทนที่สินั่งแบบเยื้องตรงข้ามคือจั่งโซฟาบ้านข้อยเอาแทนที่สินั่งตัวนี้เป็นมุมเดี๋ยวเด้อตัวนี้เป็นมุมตัวนี้เป็นทางนี้เนี่ยเนี่ยจั่งซี้เออแทนที่อ่ะสินั่งเป็นมุมเห็นบ่ก็บ่ก็คือแบบว่านั่งนั่งตัวเดียวกันนั่งใกล้กันจั่งซี้นะแต่ว่าก็ถึงบ่ถึงกับเบียดอ้าวเขาก็มาเปิดก็เลยว่าพอดีฉันผ่านมาทางนี้ฉันเลยแวะแบบว่ามากินกาแฟซื่อๆจั่งซี้นะแต่ว่าตัวเองนี่สงสัยผัวหลายบัดนี้จับจับพิรุธผัวเดะบัดนี้ก็เลยแบบแต่มื้อนั้นมาก็เริ่มระแวงกลับมาบ้านก็คือทะเลาะกันอยู่เดะผัวก็เลยแบบว่า ผัวก็เลยแบบว่าถ้าจั่งซี้แบบเธองี่เง่าแบบผัวก็ออกไปนอกบ้านเลยแหมผัวก็ไปบัดนี้ไปแล้วก็คือแบบว่ามื้อนั้นผัวหายไปเบิดคืนเลย เจ้าของน่ะเชื่อบ่ว่าเอาเจ้าลูกอะขี่จักรยานขี่ไปเรือนเขาว่าเขาอยู่นำกันบ่บ่มีเว้ยหมู่เจ้าบ่มีเรือนนั่นก็ปิดไฟมิดแต่ว่าแม่ใหญ่นั่นก็บ่อยู่เรือนเดะเออไปหั้นก็บ่อยู่นั่นก็บ่อยู่บัดนี้ก็เลยกลับมาเนาะไปเฝ้าพาลูกนั่งนั่งเฝ้าอยู่หั้นล่ะว่ามาบ่เฝ้าประมาณเป็นชั่วโมงกว่าก็เลยกลับมาบ้านว่าซั้นกลับมาบ้านบ่เห็นเขาผัวมายามมื้อเช้ามาสวยๆจักหน่อยก็เลยถามว่าผัวว่าไปไสมาผัวก็เลยไปนอนบ้านหมู่ตัวเองก็เลยซักว่าหมู่ใดผัวนี่ก็ผัวนี่ก็ว่าเธอสิรู้ไปเฮ็ดหยังหมู่ใดแบบว่าเดี๋ยวเธอก็ตามไปอาละวาดตามไปวีนจั่งซี้นะตั้งแต่มื้อนั้นมาแบบก็เริ่มผิดกันเดะบัดนี้บัดนี้ผู้หญิงคนนี้ก็แบบว่าอยู่ซื่อน่ะแหมอยู่ซื่อแบบว่าก็เริ่มแบบว่ามาบ้านเจ้าของอีกเริ่มมาบ้านเจ้าของแล้วก็มาถามเรื่องเรื่องว่าตัวเองกับผัวนี่เป็นจั่งใดแหน่มื้อนั้นที่ไปบ้านอ่าบ่มีอิหยังอีหลีแบบว่าเริ่มมาอธิบายจั่งซี้นะแต่ว่าเลาก็เลยว่าคือเรื่องนี่มันทันได้ก็บ่รู้ว่ามันมีหยังเกิดขึ้นแล้วไปแต่ว่าเพราะว่าตัวน้องอะทันได้จับได้คาหนังคาเขาแม้ว่ามันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้จั่งซี้น้องก็เลยเว้าให้ฟังว่าหมู่เจ้าคิดว่าเขามีอิหยังกันบ่น้องว่ายายช่วยมาถามให้หน่อยลองเอาให้ทุกคนวิเคราะห์ให้หน่อยซิคิดว่าเขามีอะไรกันหรือยังอืมเขามีอะไรกันมือหรือยังจากว่าพฤติการแบบนี้ไหมพฤติการแบบนี้ที่เขาทำเนี่ยแต่ว่าสำหรับหนูนะหนูไม่เชื่อใจหนูกลัวว่าเขามีอะไรกันอยู่แต่ว่าหนูยังจับไม่ได้หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าซั่นเอาหมู่เจ้าคิดว่าเขามีอิหยังกันไปสองคนนี้เขาคือไปหากันจั่งซั้นอืมมันผิดปกติแต่ว่าข้อยถามว่าเซนส์เมียข้อยถามว่าแล้วเซนส์เมียเป็นยังไงน้องก็ว่าถ้าเซนส์เมียก็คิดว่าเขามีอิหยังกันอืมแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาก็ก็คือหน้าคนไทยทั่วไปล่ะก็น้องว่าสำหรับน้องก็บ่ได้สวยนะแต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับขี้เหร่จั่งซี้นะแต่ว่าเลาสิเป็นคนแบบว่าปากหวานอืมเอาหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดหมู่เจ้าคิดว่าเขามีอิหยังกันบ่มันเป็นพฤติการจั่งซี้แหละบ่รู้ว่าข้อยเว้าไปหมู่เจ้าสิเข้าใจบ่แต่ว่าน้องเขาก็ถ่ายทอดมาจั่งซี้ถ่ายทอดคือข้อยถ่ายทอดนี่ล่ะเพราะว่ามันทันได้จับได้คาหนังคาเขาแหมแต่ว่าเรื่องนี้ก็สิสืบต่อไปอยู่ว่าซั่นเอาจ้ะเอาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าฝากช่องฉันหามาเล่าบายยายแอร์นำแหน่เด้อจ้ะขอบคุณค่ะ